ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับเช้าประมาณ7 โมงกว่าๆครับ ไปหาแนวล็อกหาแนวกินพี่น้อง คือแหทีมาครับ ไปดูน้ำไหลครับน้ำไหลอยู่นู่นพี่น้องนะครับก็เผื่อฟลุกครับเผื่อฟลุกเผื่อได้กับข้าวเช้าครับนี่บรรยากาศ ทุ่งนาครับช่วงนี้มีน้ำพี่น้องเนี่ย เขียวชอุ่มไปหมดครับผมแต่ว่ายังไม่สูงมากเท่าไหร่ก็อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับนี่ อ๋อ น้ำไหลครับ พอมีลุ้นไหมพี่น้อง พอมีที่ให้เราหว่านแหไหม ปลาก็ยุบยิบยุบยิบอยู่ครับแต่จะหว่านแหได้ไหมรู้ ด้านล่างก็น่าสนใจครับ ไปดูด้านล่างก่อนดีกว่า ตรงแอ่งหลุมตรงนี้เป็นแอ่งเป็นหลุมครับ หลุมไอ้ ที่ควายนอน ตรงนี้มันเป็นแอ่งเป็นหลุมครับ เดี๋ยวจะลองหว่านดูตรงนี้เลย จะลองดูตรงนี้ครับน้ำแรงด้วย มีวนๆอยู่ตรงนี้ครับเผื่อมีปลา ฟลุกเลยครับฟลุก ปลากดเต็มเลย โอ้ยดู ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาโคตรฟลุกอ่ะ มีแต่ปลากดปลาขยงเลยครับโอ้ เดี๋ยว ฟลุกมากครับวันนี้มากับดวงครับมากับดวง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับโอ้ยพี่น้องฟลุกครับ มาครับพี่น้องโอ้สาวมาเมื่อกี้มัน ตุกตักตุกตักตุกตักอยู่ครับผมก็เลยว่าน่าลุ้นครับน่าลุ้น นี่ครับให้ดูว่ากี่ตัวปลากดใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาขาวหนึ่ง สามปลาขยง สามแล้วนี่ สี่ห้าหก เดี๋ยวนะครับ <laughs> นับไม่ถูกพี่น้องเอาใหม่เอาใหม่ นะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าเดี๋ยวนี้ครับขยง10 11 12 12ตัวครับผมพี่น้องบาส เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับเดี๋ยวจะพา หาดูมุมใหม่ๆครับเผื่อจะฟลุกนะ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับเดี๋ยวดูว่า มัน12จริงไหม เกินครับเกินตัวหนึ่งครับ13ตัวพี่น้องนะครับชาแรกชาเดียวครับ13ตัวเปิด มีแต่ขยงอยู่9ตัวเอ้ยขยง8ขยง7ครับกด1กดใหญ่1แล้วก็ นะครับปลาขาวเอา นะครับเดี๋ยวว่าจะลองหว่านซ้ำดูอีกทีครับเผื่อมันมี ตัวขึ้นมาใหม่หรือเล็ดลอดครับ หว่านซ้ำที่เดิมครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะไปลองหว่านดูตรงมุมนั้นหน่อยนึง ข้างล่างนะมันจะเป็นกิ่งไผ่ครับมันยาก เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูอีกสักรอบครับ จะมีลุ้นสักตัวไหมเดี๋ยวค่อยไปหว่านด้านบนอีกรอบนึง ตัวน้อยนี้ ตัวเดียวครับตัวน้อยๆ นี่ไปหวานด้านหลัง ฟลุกครับฟลุกครั้งเดียว ได้4-5 ตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับ โอ้4 ตัว ไปไทย นี่ครับ ปลาไทย3ตัวครับอันนี้ปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาซิวแล้วมั้งครับ เอาปลดก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูที่ใหม่ เอาเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนิดนึงครับ เห็นเขาบอกวันที่ไหลเขาได้อยู่ครับแต่ผมไม่อยู่วันนั้น เขาหว่านกลางคืนได้กันอยู่ครับ นี่ครับมีแต่รอยเขามาหว่าน ตรงนี้จะเป็นเนาะถ้าใครเห็นผมถ่ายปักเบ็ดก็จะเป็นแถวนี้แหละครับปักประจำ หว่านได้ไหมเนาะ โอ้ไม่มีที่หว่านเลยพี่น้องโอ้ ปลาคงจะร้องเยอะมากครับ หว่านไม่ได้เลยครับตรงนี้ น่าจะมีแต่รู้สึกเหมือนมันโล่งครับ รู้สึกเหมือนเขาจะหว่านเอาไม้ออกมั้งตรงนี้ วัดดวงพี่น้องผมจะลองหว่านดูตรงนี้หน่อยครับ วัดดวงนะนี่ถ้าติดไม้ก็คือนานอะยาวเลยแหละครับผม ลองดูครับเห็นรอยเขาหว่าน ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีไม้เยอะเท่าไหร่ คิดว่านะครับ ฟาวพี่น้องน้ำแรงเกินไปครับ ติดไม้ด้วยติดยอดด้วย เอาเดี๋ยวไปหว่านข้างหน้ากันดีกว่าครับอันนี้ฟาว มาเดี๋ยวจะลองหว่านดูข้างหน้านี้ครับ อันนี้ก็จะกั้นไว้กักน้ำใส่นาใส่อะไรบ้างหาปลาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหว่านดูตรงนี้สักชาหนึ่งนะครับเผื่อมีฟลุก พอได้ลุ้นมั้ง ไม่ได้สักตัวครับ เพราะว่ามันมีแต่หญ้าครับ ปานหญ้า แล้วก็น้ำไหลแรงด้วยครับ น้ำไหลแรงนะครับ ก็บางท่านถ้าจำได้ผมปักเบ็ดได้นู่นครับฝั่งนู้นที่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ เป็นกิโลนะครับก็ ถือว่าฟลุกพี่น้อง มาแป๊บเดียวครับดู ใช้เวลาแป๊บเดียวเองได้ปลาไปหนึ่งต้มเลยครับ นี่ครับ10 กว่าตัวครับผมก็ ไม่ห่างจากบ้านครับ <coughs> นี่ครับสวนอยู่ตรงนี้เองนี่ ประมาณ200-300 เมตรครับอาจจะไม่ถึงมั้ง200 กว่าเมตรได้ครับ ก็ถือว่าโชคดีพี่น้องหมานฟลุกวันนี้ดวงดีนะครับผมก็แค่นี้แหละครับผมหาอยู่หากินพี่น้องเป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับ วันไหนได้อยู่บ้านอยู่อะไรก็ จัดไปนิดๆหน่อยๆครับตามช่วงนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับได้กับข้าวแล้ว